บอยอีกแล้วช่างบอยจะมาซ่อมแอร์นะครับนี่ aconatic นะครับเห็นไหมครับ aconatic ตัวนี้ตัวนี้ เจ็ดพัน BTU นะตัวนี้รั่วนะครับช่างบอยได้ถอดแผงถอดอะไรออกมาหมดละ ถอดแผง นี่ครับ ถอดคอยร้อนคอยเย็นนี่ครับอันนี้คอยเย็นเป็นปีเนียมนะครับกลัวจะรั่วตัวนี้แย่เลยไม่รั่วโอเคเลยรอดตัวไป อันนี้ก็ไม่รั่วนะครับก็มาไล่ตั้งแต่บนลงล่างนะครับไล่ทุกท่อเลยนี่นี่ก็ไม่รั่ว นี่นะครับผลสุดท้ายมาเจอนะครับเจอตรงนี้ มารั่วท่อไฮนะครับ นี่ครับท่อไฮมันแตก เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยท่อไฮมันแตก นี่ครับเดี๋ยวช่างบอยจะจุ่มน้ำให้ดู อ้าวไม่รั่วไปแล้ว ดูนะครับเดี๋ยวช่างบอยจุ่มน้ำให้ดูแล้วก็จะมีแบบนี้นะครับจะเห็นขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย นี่ครับเห็นไหม นี่เห็นไหมครับอันเนี้ยรั่วท่อไฮนะครับรั่วข้างล่างตอนแรกคิดว่ารั่วแผงคอยนะครับไม่รั่วก็นี่ครับเป็นคลิปสั้นๆ พามาชมพามาซ่อมนะครับนี่โอเคขอจบคลิปไว้เท่านี้